โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผม SOGER วันนี้เราอยู่ในเกม Cabal Mobile เหมือนเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปผลการลงดันเทมปัสจีนแดง หรือมีอีกหนึ่งชื่อเรียกนะครับ Tower of the Dead BTF Part 2 เรียกง่ายๆว่าเทมปัสจีนแดงนั่นแหละ สำหรับดันนี้นะครับผมลงไปทั้งหมด 50 รอบ เรามาดูกันเลยว่าผมได้อะไรมาบ้าง แต่ว่าก่อนที่ผมจะสรุปผล ผมอยากให้คนที่คิดจะมาลงดันเนี่ยรู้ไว้หนึ่งอย่างนะครับ ขอแค่เราไม่ขาดทุนก็พอนะ เพราะว่าค่าใบดันมันแพงมาก ผมลงไป 50 รอบใช่ไหม ค่าใบดันต่อรอบเนี่ย มาดูราคากันนะ 4M นะครับ 50 รอบ 200M อย่างน้อยถ้ามันไม่ได้ของแรได้หินได้อะไรมาแบบเนี้ย บางครั้งคือมันเจ็บ แต่บางครั้งคือไม่ขาดทุนไม่ได้อะไรเลย เราลงไปลุ้นแค่ของแรนะ ผมอยากให้เข้าใจแบบนี้ นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูก่อนแล้วกันว่าดันเนี่ยเขาลงมาหาอะไรกันบ้าง กดย้ายไปนะครับ มันจะได้รู้ไงว่าทำไมบางคนถึงยอมแบบขาดทุนนิดหน่อย บางคนก็ยอมไม่ได้อะไรเลยเพื่อมาลงมันนะ สำหรับอาวุธกับชุดนะครับ จะ drop เป็นระดับของอาชิเดียม คุมมีซิก มิดทิวอาชิเดียม มอไซมีบู RW PW แล้วก็จะมีนี่ครับสร้อย resist บวก 5 หู defense บวก 6 critical ring บวก 4 Ring of Luck บวก 4 rune ปฏิเสธเจาะเกราะไอ้5แถวเนี่ย ขอแค่ drop มาสัก 1 ชิ้น รวยแน่นอน แล้วก็จะมีพวก Mercenary Card Piece นะครับ ก็มีเหมือนกัน มีทั้ง 4 ตัวเลยนะ หลักๆก็คือนี่แหละครับ ไอ้5ชิ้นนี่แหละ โอเคครับ เรามาดูกันเลยว่าผมลงไป 50 รอบต้นทุน 200M ผมได้อะไรมาบ้าง มาเริ่มจากหินก่อนเลยแล้วกันนะครับ หินขาวผมได้มาทั้งหมดอยู่ที่ 146 ชิ้น หินแดงได้มาอยู่ที่ 107 ชิ้น แล้วก็จะมีบูครับ แล้วก็จะมีไอ้นี่ มือ FG นะ M72 รู เท้าชิวนะครับ M72 รูเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูราคากันเลย ก่อนอื่นขอเริ่มจากหินขาวก่อนแล้วกันนะครับ หินขาว 146 เม็ด ตอนนี้อยู่ที่ 700,000 นะต่อชิ้น 65M นะครับ 100 เม็ดนะ แล้วก็ตรงนี้ 46 เม็ด ก็บวกอีก 30M เป็น 95M นะ เฉพาะหินขาวนะครับ แล้วก็จะมีหินแดงใช่ไหม100 เม็ดอยู่ที่ 50M แล้วกันนะ ตีเป็น 50M นะครับ ก็เป็น 145M แล้วก็ 7 เม็ดนี่ เท่าไหร่วะ เป็น 148M แล้วกันนะแค่ 3M นะครับ เป็น 148 นะ แล้วก็จะมีบูนะครับ บูหักลบภาษีก็เหลืออยู่ที่ 39M บวกเข้าไปได้มา 187M Mercenary Card Piece ไอชานนะครับ 2 ใบตีเป็น 5M นะ บวก 5M 192M แล้วก็จะมีนี่ครับ สเกลนะ 1 ใบ 4M 196M ยังไม่ถึง 200 นะ แล้วมันจะมีอะไรอีกวะนี่ครับ M72 รูนะ ก็ 9M นะครับ บวก 9M ปึ๊บ ก็เป็น 205M แล้วก็บวกอีก 10M ครับ 215M กำไร 15M เวลาลงต่อรอบเนี่ย5 นาทีถึง 7 นาทีนะครับ พี่ชายลง <laughs> ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ไอ้ดันเนี่ย การที่เรามาสแปมถึง 50 รอบ แต่ว่าได้กำไรแค่ 15M เนี่ย ยังถือว่าดีนะ ย้ำนะครับ 15M ที่เป็นกำไรยังถือว่าดี ถ้าผมไม่ drop บูเนี่ย หักออกไปอีกนะ ก็คือขาดทุนใช่ไหมล่ะ แต่ว่าคนน่ะก็ยังมาลงนะครับ เพราะว่าเขาต้องการของ rare ไง ถามว่า 50 รอบที่ผมไปลงกับตี้เนี่ย มันมีของ rare drop ไหม มี Critical Ring บวก 4 มัน drop ครับ เขาลงรอบเดียวมาเข้าตี้ผมเนี่ย drop เลย ต่อหน้าต่อตา แล้วก็จะมี rune ปฏิเสธเจาะเกาะ คนในกิวลงด้วยกันนี่แหละ ผมตีกล่องซะด้วย drop ครับ ใช่ คนในตี้อะได้ แต่ผมอะไม่ได้
Oh no!
มันก็ตามสภาพนะครับ ผมไม่ได้อะไรเลยว่ะ แต่ว่ามันมีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่มันให้ผมมาแหละ มันทำให้ผมหัวร้อนมากเลย ไม่รู้ว่ามันจะให้ผมมาทำไมเนี่ย เท้า GL นะครับ M15 นะเว้ย ดูมันให้มา มีอะไรแตกต่างออกไปหรือเปล่า มีอะไรแปลกๆนะ Magic Skill Amp ในรูครับ ทำไมไม่ให้เป็นซอสแอม เปลี่ยนจากรูปมือเป็นรูปดาบ มันก็รวยแล้ว ดูมันให้มาสิ มันก็ตามสภาพไปนะครับ ดันเนี่ย คือเรามาลงหวังของ rare อย่างเดียวเลยนะครับ จะมาหวังแค่ไอเทมเล็กๆมันไม่ได้อะ แต่ว่าการ drop แหวนมันก็ดีนะ เพราะแหวนตอนนี้มันทำชาวอัปเกรดได้ใช่ไหมล่ะ คือมันการันตีแน่ๆ ถ้า drop คือเป็นบวก 400 เปอร์ครับ มันไม่มีบวก 3 บวกอะไรเลยนะ หู def บวก 6 อย่างเงี้ยสร้อย resist บวก 5 คือแพงมากนะครับเนี่ย ไอ้5บรรทัดเนี่ยคือแพงจริงๆ แล้วก็บางคนเขาก็มาหา rune ไปเสียจอกเกาะนะ เพราะว่า เขายังไม่มีใช่ไหมล่ะ ก็ต้องมาหาไปใส่นะ ช่วยได้เยอะมากนะครับ rune เนี่ย ผมก็ยังไม่มีนะ ก็อยากได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ <laughs> โอ้น่าเศร้าเหลือเกิน <sighs> โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ